ด้วยครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online ครับเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับผมรองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับวันนี้ก็ จะพามาตี หมวกกิจกรรมนะครับผมนะซึ่งสัปดาห์นี้คือมันดีตรงที่ มี หูเนี่ย เป็นหู Butterfly Wing Ear เนี่ยเป็นหู ของ Hunter นะ DEX 2 AGI 2แล้วก็โจมตีระยะไกลเพิ่มขึ้น 5 คือแบบหูเยอะมากนะแล้วปกติ หูเนี่ยคือมันแบบโห 10M บวกเลยช่วงหลังมาเนี่ยพอมันมีมาให้ทำตอน30แต้มเนี่ยราคามันก็เหลือประมาณแบบ 8-9M อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยราคามันก็ เหมือนมันต้องลดมาอีกอะเพราะว่า จาก30แต้มเหลือ20แต้มคือมันน่าทำมากนะแต่ผมมองว่าคนที่เขาขายอยู่ในมอผมไปดูร้านถูกสุดก็น่าจะประมาณ 500,000 เอ้ย 5.8 ล้านหรือไม่ก็ 6M อะไรประมาณนี้แต่ผมจะมาลองทำ เนี่ยผมจะมาลองทำตีเองโดยงบไม่เกิน 4M นะซึ่งเราไม่ต้องไปซื้อ 6M แต่แค่เสียเวลามานั่งตีหน่อยเผลอๆอาจจะไม่ถึง4ด้วยนะเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูก็ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเราไม่ได้ล่าเนี่ย เราเอา 4M มาลงทุนเฉยๆเลยใช่ไหมก็จะต้องซื้อของรูเนี่ย25ตัว25ชิ้นเพื่อที่จะเอาไปแลกของไปแลกหมวกอ่ะได้ทั้งหมด50ใบ ซึ่ง50ใบเนี่ยเราต้องตีให้ติด บวก5เนี่ย20ใบ ซึ่งมันก็ประมาณ2ใน5เนาะให้มันติดบวก5ให้ได้2ใน5ผมว่าน่าจะทำได้นะเดี๋ยวผมจะลองดู ก็ตอนนี้ผมมีไปล่าเองเนี่ยทั้งหมด16ตัวนะ เดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มอีก9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ซึ่ง โอเค ก็มีทั้งหมดเนี่ยของผมมีทั้งหมดแล้ว25ชิ้นถ้าคิดเป็นเงินจริงๆเนี่ย ตัวเมื่อกี้ตัวเท่าไหร่ ตัว 100,000ตัว 104,000 ตัว 114,000 ก็ คูณ25ก็จะตกประมาณ 2.8 ล้าน ตีสัก 2.9 ล้านก็ได้ตีเศษๆไป 2.9 ล้านนะ แล้วค่า ELU เนี่ยผมไปเดินดูมาต่ำสุดก็อยู่ที่ 4,000 นี่2 ล้านนี้นะผมจะดึงก่อน เดี๋ยวก่อนดึงเนี่ยผมมี ELU ติดตัวอยู่ด้วยน่าจะได้ประมาณสัก นี่กี่ก้อนเนี่ย สัก20ประมาณ3ประมาณ20กว่าก้อนเนาะก็ซื้อสัก เอาเป็นว่าจะลงทุนสัก200ก้อนนะสำหรับคนอื่นละกันเดี๋ยวผมจะซื้อประมาณสัก150ก้อน 600,000 แต่ถ้าคนอื่นซื้อก็จะประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมต้องไปรวมเองไงโอ้ยเยอะเกิน สมมุติว่าถ้าคนอื่นซื้อก็อยู่ที่ 800,000 ละกันนะ ผมตีให้เป็น 800,000 กับ ต้นทุนอีก2 200,000 2,900,000 เป็น 3,700,000 โอเค 3,700,000 นะอันนี้ผม คิด แต่ว่ามันหนักนี่หว่า โอเคเดี๋ยวผมค่อยออกมาซื้อเดี๋ยวผมไปแลกแล้วก็เตรียมอีลูเนาะแล้วเดี๋ยวมาลองลุยกัน จากที่ไป มา แปลเป็นหมวกแล้วนะซื้ออีลูมาแล้ว200ก้อนก็ ทุนตอนนี้ก็จะเป็น 2,900,000 บวก 800,000 นะเท่ากับ 3,700,000 นะตอนนี้เดี๋ยวถ้าไม่พอหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยว ค่อยดูเพิ่มเติมแต่ค่า มันก็ต้องมีค่าตีด้วยนะเดี๋ยวค่าตีเนี่ยอาจจะ ค่อยๆดูไปว่าประมาณเท่าไหร่ค่าตีมันทีละ 2,000 เนาะ10 ครั้ง 20,000 100 ครั้ง 200,000 ประมาณนี้ค่าตีก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่กี่แสนหรอกผมว่า โอเค ก็ มีทั้งหมดเนี่ยทีละ10ชุดใช่ไหม ถ้าจะเอาให้ได้20ใบเนี่ยก็ต้องโอ้โห ก็ต้องติด บวก5เนี่ยทั้งหมด4ชิ้นเลยปะ โหซึ่งมันเยอะนะผมว่าน่าจะยากมากเลยนะผม ว่าการที่มี50ชิ้นแล้วเอาบวก5 20ชิ้นผมว่ายากแหละ ว่ะ คิดไปคิดมานี่ผมลืมเรื่องเลทมันเลยว่ะ เดี๋ยวมาลองดูว่า10เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูเซตนี้ก่อน โอ้โห ยังไงวะเนี่ยตีเลยปะ รอดแล้วหนึ่งเว้ย คือการที่จะเอาหมวกกิจ10ใบเนี่ยตีให้ติดบวก5 4ใบเนี่ยโหผมก็ว่าแม่งยากนะ ดูเรทมันดีแบบ 10% มันมาบ่อยมากเลยนะ คือ 10% แหกเนี่ย เราลองไปเทียบดูกับ 10% การทำหินคอร์สอะมัน 10% เหมือนกันนะ มันไม่มาง่ายแบบนี้เลยนะ ไอ้ทำหินคอร์สอะเมื่อวานผมพกไปประมาณ25ชุดมั้งไม่มีมาให้เห็นเลยนะ คือมันไม่มีบวก ไม่มีติดเลยไม่มี 10% ติดมาให้เห็นเลยเมื่อวาน ซึ่งพอมาเป็นหมวกกิจกรรมเนี่ย 10% ของการแหกเนี่ยโอ้โห มันบ่อยเลยนะอย่างที่เห็นเนี่ยผมโดน 10% ไป3ครั้งแหละ ผมตีน่ะ4ครั้งแหละ โห เอาตรงผมว่า50ชิ้นเนี่ย มันได้ไม่ถึง20ชิ้นแน่เลยว่ะ <laughs> ผมว่ายากแล้วนะ จะมาทำงบล่าหูผีเสื้อเนี่ยผมลืมนึกถึงเลทมันเลยนี่หว่า ลืมไปว่ามันตียาก เดี๋ยวลองดูว่าเซตนี้ได้สัก2ก็ยังดีนะหูได้สัก2มันต้องสัก100ใบเลยป่ะวะ คือจริงๆผมว่าน่าซื้อน่าจะถูกกว่า ผมว่าซื้อน่าจะถูกกว่าแหละ แต่อันนี้มาลองดู rate เผื่อใครอยากจะมาทำเองอยากจะแบบ ไม่ได้ซื้อทำเนาะอาจจะแบบไปล่ามาแล้วมา ค่อยๆทำทีละบวก5ทีละชิ้นทีละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องดูดีๆนะว่ามันอัปเดตวันไหนแล้วก็กิจกรรมเนี่ยเปลี่ยนเวอร์วันไหนอ่ะเปลี่ยน V เปลี่ยนเป็น V81 วันไหนอะไรเงี้ยเผื่อ สะสมไว้แล้วไม่ได้แลกเงี้ยน่าเสียดายนะ พอมันพ้นแบบ มันพ้นจากหมวกนี้ไปมันก็จะเป็นอีกหมวกนึงใช่ไหมมันก็จะแลกไม่ได้อันนี้ก็ต้องดูดีๆโอเค ขอสัก2ใบได้ไหม อ่ะกูรอดแล้ว2ใบ แต่จริงๆมันควรจะติด4ใบอ่ะถ้าจะเอาหูผีเสื้อนะ คือเซตหนึ่ง10ชิ้นเนี่ยมันควรจะติดบวก5เนี่ย4ชิ้น เพื่อที่จะไปรวมกันอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเซตนี้มีโอกาสเหรอ เฮ้ยมีโอกาสนะมีโอกาสได้4ใบว่ะโหแต่ต้องมาแบบลุ้น โอ้ได้3ใบ โอเค ค่อยๆ1 2 3โอเคปะเดี๋ยวค่อยๆตี เดี๋ยวไปดูสะสมบวก4แล้วเดี๋ยวค่อยมาลุยกันโอ้โหดูดีบวก1ยังแหกอ่ะ 10% มาง่ายเกินอ่ะ ทำไมตีทำหินตีคอร์ส 10% ไม่มาแบบนี้วะนะ พอทำหินตีคอร์ส 10% มายากจัดเลยโอ้โหดู 10% อีกแล้วเหมือนกับว่า เราตีไป6คลิก เราตีไป6ครั้ง 10% มา2ที เมื่อวานผม ทำหินตีคอร์สไป25ชุดไม่มาสักรอบเลยก็งงเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวไล่ตีไปก่อน ผมมา จะครบแล้วโอ้โหเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดที่2นะติดบวก4 6ใบนะโหมันแหกมันกินโดน 10% กินไป4ใบเลยว่ะ เลทนี้เขาบอกว่ามันช่วยประหยัดนะ ประหยัดอีลูอ่ะ <laughs> ประหยัดอีลูอ่ะ มันทำให้เราไม่ต้องใช้อีลูเยอะ และดูดิบวก5โอกาสติด 60% เลยนะเว้ย โอกาสติดมาเยอะกว่าแหกนะไม่ใช่ว่าน้อยกว่านะอย่าเข้าใจผิดนะ โอกาสติดบวก5เนี่ยเรทมันเยอะกว่าแหกนะ แต่ไม่รู้ทำไมมันแหกบ่อยกว่า เอาจริงไม่ต้องดูตัวเลขนะดูจากความรู้สึกเรารู้เลยอะ ว่าแบบ บวก5แม่ง ยากมากเลยอะ ดูเด่นปะติด2แหก3อะ ทั้งที่แบบเฮ้ยเรทมันคือเรทเรานะเว้ย คือเรทมันคือเรทติดนะเว้ย 60% อะ อุ้ยถือว่าโอเคได้3ใบใช่ไหม อาจจะต้องมีเพิ่มเติมว่ะผมว่าเดี๋ยวต้องรอดูอ่ะ โอเคหมดไป2เซตนะเซตละ10ชิ้นเพราะว่าผมเอามาทั้งหมด50ชิ้นใช่ไหมมีทั้งหมด5เซตนะ2เซตแรกเนี่ย ก็ได้ไปอย่างบวก5 3ใบถือว่าโอเคนะติด1ใน3ถือว่าได้อยู่ โอเคไปลุยกันต่อ โอเครอบที่3เนี่ยเมื่อกี้บวก3เพิ่งแหกไปโดนกินไป3ใบนะซึ่งรอบนี้ได้บวก4เยอะกว่ารอบที่แล้วนะ เยอะกว่าเซตที่2นะอันนี้เซตที่3นะได้บวก4 7ทั้งหมด7ใบ แล้วก็แหก <laughs> ตาม step คือทำไมมันแหกง่ายกว่าติดไม่เข้าใจนะอุ้ยมาแล้ว1ใบเว้ย อย่างน้อยผมว่า rate มันเนี่ย ผมว่าควรจะติดสัก10ใบควรจะติดสัก3นะ ผมว่า rate กำลังดีนะไอ้3เนี่ย โอ้โหแหกแล้วเหรอเฮ้ย 10% ทำไมมาบ่อยจังอ่ะ 60% มันทำอะไรอยู่วะ60% มันมัวทำอะไรอยู่วะทำไมมันสู้ 40% ไม่ได้เลยวะ มาดิพูดแล้วก็สู้เลยวะ พูดแล้วก็สู้เลยวะ เอาดิ ติดสัก4ใบพอจะเป็นไปได้ไหม เอ้ย3เว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพอบ่นแล้วมาเลยว่ะ คือเวลาเราตีเนี่ย เราบ่นไปด้วยก็ดีนะ เราบ่นไปด้วยก็ดีนะ มันจะได้เฮ้ยโหบ่นแล้วมาวะ4ใบหุ้ย กำนี้โอเคเลยไม่ใช่กำ เซตนี้โอเคเลยนะ10ใบที่3เนี่ย เซตที่3เนี่ยโอเคเลยนะ5ใบไปเลยเฮ้ยสวยดิ อุ้ยปกติได้3ใบใช่ไหม2เซตแรกเซตที่3ที่5ใบโหสถิติใหม่ ต้องบ่นนะเดี๋ยวรอบนี้ผมบ่นยับเลย โอเคไปลุยกันต่อเซตที่4เดี๋ยวดูว่าได้บวก4กี่อัน ที่4เนี่ยผมบวก1แหกติดต่อกัน2อันเลยเห็นไหม ในช่องแชทเนี่ย บวก1เป้งเป้ง2อันเลยอ่ะได้บวก4มา5อันนะรอบนี้ไม่รู้จะติดบวก5สักกี่ใบเนี่ย โอ้โหใบแรกก็ปิวเลย สัก2ใบถึงไหมเนี่ย สัก2ใบพอได้ไหมเนี่ย อ้าว1ใบมาแล้วได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าถ้ามาไม่ถึง2ใบนี่คือเจ๊งบุ้งเลยนะ ถ้าพกมา10ใบแล้วติดบวก5ไม่ถึง2เนี่ย อ้าว2แล้วเว้ยเฮ้ยมีโอกาสได้3ว่ะ มีโอกาส กลับมาเลทปกติว่ะเอาดิ มาดิ โอ้โหมาให้เราแค่2ว่ะ มันจะให้เราแค่2ว่ะ เฮ้ย3สวย โอเคเป็นเลทปกติของมันเลยนะ10ใบได้บวก5 3ใบนี่ผม ได้มาหมด3เซตเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูกันเซตที่5นี่ก็เดี๋ยวมาดูว่าแบบได้สักเท่าไหร่แต่ผมว่าไม่น่าจะถึง20นะ อุ้ย แต่ก็เกือบๆนะก็ได้อยู่อ่ะเกือบ16ใบนะตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย14ใบแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องมาดู อาจจะแบบว่ามีเพิ่มเติมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวไปลุยเซตที่5ดูว่าได้บวก4กี่ใบ อ้าวเซตสุดท้ายนะเซตที่5ได้ทั้งหมดเนี่ย6ใบนะครับผมนะใส่ที่ตัวอยู่ใบหนึ่งเดี๋ยวลุยเลย โอ้โหใบแรกก็ปิดไม่เคยแบบว่าบวก5เอาเลิกเอาใช้ก่อนเลยไม่มีอ่ะ บวก5ครั้งแรกนี่คือต้องปิวก่อนเลยอ่ะ เอามาละใบหนึ่ง ขอให้ rate มันไม่น่าเกลียดก็คือ rate 3ใบอ่ะเนาะอย่างที่บอก พกมา10ใบคือ rate ติดต้อง3ใบอ่ะ ติดแค่2ใบก็แบบโอ้โหเข้าเนื้อแล้วอ่ะติด1ใบนี่คือเจ๊งเลยอ่ะ โอ้โหดูดิ 60% มันไม่สู้เลยว่ะ 60% มันไม่สู้เขาเลยนะเฮ้ยมาแล้วเว้ย ผมว่าอันนี้น่าจะเจ็บว่ะ ผมว่าเซตสุดท้ายน่าจะเจ็บได้บวก5แค่2เองเดี๋ยวดูก่อนเผื่ออาจจะติดใบสุดท้ายว่าไง ไม่ติดด้วยโอ้โห เซตสุดท้ายเจ็บว่ะ โอเคก็ ทุนทั้งหมดเนี่ย 3.7 ล้านอาจจะมีค่าตีด้วยสักประมาณผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ตีสัก200,000อะไรเงี้ยประมาณเกือบ 4M ละกันนะเกือบ 4M เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้นะ เอาตีสักตอนนี้เป็นประมาณ3.9 ล้านละกัน สัก3.9 ล้านเดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มเพื่อที่จะเอาอีก4ใบเดี๋ยวมาดูว่าจะซื้อเพิ่มเนี่ยโดนไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมเอา แมนลุย2ตัวไม่น่าจะมีขายนะแม่แถวนี้ เดี๋ยวต้องดูว่าจะโดนเท่าไหร่อีก2ตัวก็ตีไปอีก200,000นะ น่าจะราวๆสัก4.1 ล้านแล้วตอนนี้ทุนน่าจะอยู่ประมาณ4.1 ล้าน แต่ก็เดี๋ยวมาดูว่า อีก4ใบเนี่ยจะโดนเรื่อยๆเท่าไหร่แต่ผมว่าน่าจะถูกกว่า ซื้อนะ หรือเปล่าเพราะว่าซื้อมันก็ 6M อ่ะ 6M แล้วอ่ะอันนี้แต่ต้องเสียเวลานั่งทำเนี่ยแต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะ สนุกกับการตีบวกก็ลองดูเดี๋ยวผมซื้อเพิ่มสัก50อีก200,000ตีสักเป็น4.3 ล้านแล้วตอนนี้ 4.3M แล้วตอนนี้ เราลงทุนกับ ในหมวกที่จะทำหูเนี่ย เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะจมทุนหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องลุ้นให้ติดอีก4ใบซึ่งก็4ใบเนี่ยจะติดสัก2หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย แต่ผมว่าน่าจะอยู่ราวๆไม่เกิน 5M ประมาณเกือบๆ 5M ก็ถือว่า ทำเองถูกกว่า ซื้อตลาด นะ แต่ก็เน้นเรื่องของดวงด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบ ชัวร์ๆทุกคนนะ บางคนใครติดบ่อยติดดีก็อาจจะได้ถูกกว่านี้หรือใครแม่งแบบ rate ไม่ค่อยติดเลยอาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้นะ อาจจะแบบ เกิน 6M กว่าซื้อก็มี แต่ผมว่ามองว่าเรทมันก็ไม่ได้ห่างกันมากอะพยายามตีหรือถ้ามีสูตรเป็นของตัวเองมันก็ยังพอแบบไปได้โอ้โหนี่ไงสูตรเรียบร้อยเลย มันก็ยังพอแบบติดบ้างและละมาละ1ดีแล้วเขามาละ1ดีแล้วไงอ่ะขอสัก2ได้ไหม2ใบจะได้ตามหาไม่ยาก แล้วมา2แล้วดิเฮ้ย อีกใบไปเลยปะล่ะ อีกใบไปเลยปะล่ะติด3เลยปะล่ะพกมา4ติด3ไปเลยปะล่ะ ติด3ไปเลยดิ แล้วผมขาดแค่ใบเดียวว่ะ แล้วผมขาดแค่ใบเดียวจะครบ20ใบได้หูผีเสื้อแล้วตอนนี้ทุนอยู่ที่เท่าไหร่ 4,100,000 ตอนนี้คือทุนผมอยู่ที่ 4,100,000ใช่ไหม โอ้ผมจะได้หูที่ถูกที่สุดในมอแล้วเนี่ยเป็นไง แต่คือตอนเนี้ย ไม่มีคนขายของรูให้ผมเลยว่ะ ของรู ไอพวกมัฟเนี่ยมันแพงเกินนะเพราะว่ามันแลกได้ตัวเดียว มันแลกได้ตัวเดียวเฮ้ยนี่ไงเชนมือ85โอ้โหมาหลบขายตรงนี้แล้วผมไปซื้อตัวละแสนได้ไงวะน่า แล้วพี่โอ้โหแล้วพี่ชายมาขายอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โห 80,000 ตีให้เป็น100,000ละกันเป็นเท่าไหร่นะ 4,200,000นะตอนนี้ผมหมดไป 4,200,000แล้ว เดี๋ยวมาดู2ใบนี้จะได้บวก5ด้วยหรือเปล่าสักใบหนึ่ง4 ล้าน 2หรือเปล่า จบสวยนะถ้าสมมุติว่า ได้ จบโอ้โห ผมว่าไม่ใช่4,200,000แล้วดูตรงแล้ว ติดไปเลย จะได้ไม่ต้องยอดเพิ่มไปมากกว่านี้สวยดิ จบงานพอดีเลย โอเคครับ มาก็โห20ใบเนาะ แถวละ8ใช่ไหมไป86บวกอีก4เป็น20โอเคครับผมบวก5ทั้งหมดเนี่ย20ใบนะในงบ 4,200,000ซึ่งถ้าไปซื้อในตลาดมออยู่ประมาณ 5.8M ถึง 6M เลยนะอันนี้คือลดประหยัดมาได้เกือบ 2M เลยอะประหยัดมาได้ 1.5 ล้านเลยอะประมาณนั้นเลยนะ ก็เนี่ยเราแลกเป็นแต้มแล้วเอาแต้มไปดึงได้เลยนะตอนนี้มัน20แต้มเองผมว่าหูนี้ค่อนข้างที่จะน่าทำมากนะณตอนนี้นะครับผมนะ โอเคก็ได้หุ่นผีเสื้อในราคา 4,200,000นะก็คือมานั่งตีเองนั่นแหละสนุกดีเพลินดีแล้วก็ได้แต้มไปในตัวด้วยนะสำหรับใครที่ แข่งคะแนนแข่งแต้มอยู่นะก็ตีขายก็ได้นะแต่ไม่รู้ขายออกเปล่านะเพราะหลายๆคนก็มีแล้วเนาะ ครับประมาณนี้แล้วกันนะฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ